ครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แกะกล่องกล้อง dslr Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ให้ดูกันไปแล้วนะครับ ว่าเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรมาให้เราบ้างสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักเจ้ากล้อง เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี กันให้มากขึ้นนะครับ ว่ามันมีโหมดอะไรให้เราบ้าง หลายคนที่เคยสัมผัสกล้อง dslr ก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างนะพอรู้บ้างแล้วว่ามันมีโหมดอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีความแตกต่างหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
อ่าครับผมและสำหรับโหมดต่างๆที่กล้อง dslr Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี นี่มีนะครับสำหรับคนที่ซื้อกล้อง dslr นะครับต้องรู้จัก สี่ โหมดหลักๆก่อนเลยนะครับอ่ามาที่โหมดแรกนะครับดูจากตรงขีดสีขาวที่ชี้ไปที่ตัว M นะครับซึ่งก็คือโหมด M นั่นเองนะครับโหมด M เนี่ยคือไว้สำหรับ manual ทุกอย่างนะครับหมายความว่าเราเนี่ยจะปรับกล้องเองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น shutter speed รูรับแสง ไอ เอส โอ ต่างๆนะครับมาถึงโหมดที่สองนะครับจะเป็นโหมด เอ วี นะครับซึ่งโหมด เอ วี เนี่ยก็คือโหมดที่เวลาเราจะถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอชัดลึกชัดตื้นนะครับเราจะใช้โหมดนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าจะปรับค่ารูรับแสงเองนะครับส่วนค่า shutter speed เนี่ยกล้องจะคำนวณให้นะครับและโหมดต่อไปก็คือโหมด ที วี นะครับซึ่งโหมด ที วี เนี่ยคือโหมดที่เราควบคุม shutter speed เองนะครับไว้สำหรับถ่ายภาพคนกระโดดคนวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับโหมดต่อไปคือโหมด P นะครับโหมด P จะเป็นโหมดที่กึ่งกึ่ง auto นะครับก็คือกล้องเนี่ยจะคำนวณให้ทั้งรูรับแสงแล้วก็ shutter speed ต่อไปเราก็จะมาดูโหมดที่กล้องเนี่ยคิดขึ้นมาให้นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการถ่ายรูปนะครับอันแรกนะครับเป็นโหมด auto นะครับ auto ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโหมดนี้หมุนมาแล้วก็เขาจะเรียกว่าฉากอัตโนมัติอัจฉริยะนะครับกล้องก็จะ auto ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเราไม่ต้องคิดเองเลยนะครับต่อจากโหมด auto ก็จะเป็นโหมดเป็นรูปแฟลชแล้วก็มีขีดนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยคือโหมดทำให้กล้องไม่ยิงแฟลชนั่นเองครับเหมาะสำหรับถ้าเราไปถ่ายในที่ที่ห้ามใช้แฟลชนะครับส่วนโหมดต่อไปตัว C กับตัว A นะครับก็คือโหมด Creative Auto นะครับกล้องก็จะคิดให้อีกเหมือนกันนะครับว่าจะถ่ายรูปออกมาในลุคแบบไหนหรือว่า character แบบไหนแสงแบบไหนนะครับโหมดต่อไปตามรูปเลยครับเป็นโหมด Portrait นะครับสำหรับถ่ายบุคคลนะครับโหมดต่อไปตามรูปเช่นกันครับจะเป็นโหมดสำหรับถ่ายวิวนะครับอ่าแล้วก็เป็นโหมดสำหรับถ่ายดอกไม้นะครับถ่ายระยะใกล้นะครับแล้วก็จะเป็นโหมดสำหรับถ่ายกีฬาถ่ายคนวิ่งอะไรต่างๆนะครับซึ่งโหมดเหล่านี้เนี่ยกล้องก็จะช่วยเราได้ประมาณนึงนะครับแล้วก็โหมดต่อไปนะครับชื่อว่าโหมด Scene นะครับเจ้าโหมด Scene เนี่ยมันก็ยังจะมีสามารถที่จะเข้าไปปรับนะครับอ่ากดตรงนี้เข้าไปแล้วก็จะมี นี่นะฮะให้เรากด มีการถ่ายเด็กวิ่ง ถ่ายถ่ายอาหารนะฮะถ่ายแสงเทียนนะครับถ่ายบุคคลในเวลากลางคืนนะครับ ถ่ายกลางคืนแบบมือถือหมายความว่า เราจะถ่ายพวกรถไฟรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราไม่มีขาตั้งกล้องนะครับเราก็ใช้โหมดนี้ โอเคควบคุมแสงพื้นหลัง เอช ดี อาร์ คือ ไว้สำหรับถ่ายภาพแนว เอช ดี อาร์ นะครับอ่าและสำหรับสิ่งที่ ผมชอบเป็นการส่วนตัวพิเศษสำหรับโหมดในเจ้า Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี นะครับก็คือการที่มันสามารถ หมุน ปุ่ม Dial นี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปหมุนกลับหมุนได้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะต่างกับ รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่ มันจะติดนะครับ ก็คือหมุนไปไม่สุดนะครับ แต่นี้จะหมุนไป ตรงไหนเท่าไหร่ก็ได้ทำให้ ง่ายต่อการใช้งานครับ
ครับแล้วเราก็ได้รู้จักกับโหมดต่างๆของกล้อง Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันให้ลึกกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันหรือเมนูต่างๆเนี่ยของกล้อง Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยมันมีอะไรบ้าง